อ้าวไปดูอีกเรื่องหนึ่งฮะเรื่องของปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับหลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวออกมานะครับว่าราคาเนื้อหมูเนี่ยปรับเพิ่มสูงขึ้นรวมถึงราคาไข่ไก่เช่นเดียวกันนะครับภาครัฐทำอะไรวันนี้พามาดูที่พิษณุโลกครับพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกครับนำเนื้อหมูไข่ไก่น้ำตาลทรายครับมาลดราคาเพื่อช่วยเหลือประชาชนนะครับขายในตลาดนัดเกษตรกรพิษณุโลกอยู่บริเวณศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกครับขายกันทุกวันศุกร์นะฮะก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากอย่างที่เห็นเนี่ยคึกคักกันทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่ตลาดประชารัฐหรือว่าตลาดนัดเกษตรกรพิษณุโลกครับที่จัดกันทุกเช้าวันศุกร์ที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกครับทางด้านของนายรณรงค์นครจินดารองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยนางอุบลรัตน์สินตระกูลนะครับพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกเขาจัดกิจกรรมพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนครับโดยนำหมูเนื้อแดงนะครับมาจำหน่ายราคากิโลกรัมละ150 บาทเนื้อน่องติดสะโพกจำหน่ายกิโลกรัมละ59 บาทอกไก่ครับกิโลกรัมละ65 บาทไข่ไก่เบอร์3แผงละ87 บาทมีปลาด้วยนะปลาหมอชุมพรครับกิโลกรัมละ80
ค่ะ
บาทก็มาจำหน่ายที่ตลาดประชารัฐตรงด้านหน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยแหละฮะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนนะฮะก็มีหมูเนื้อแดงประชาชนเห็นข่าวอาจจะสงสัยฮะว่าเอ๊ะมาจำหน่ายราคา150
ค่ะ
บาทต่อกิโลกรัมเนี่ยเอามาเยอะแค่ไหนยังไง
อา
เบื้องต้นนะฮะหมูเนื้อแดงเอามา50 กิโลกรัมครับ
ค่ะ
เนื้อไก่เนี่ยเอามา300 กิโลกรัมเลยไข่ไก่เบอร์3เนี่ยฮะแผงละ87
อืมค่ะ
บาทเนี่ยเอามา300 แผงน้ำตาลทรายฮะ2 ตัน
อา
2,000 กิโลกรัมนะฮะปลาหมอชุมพรเอามา70
ค่ะ
กิโลกรัมเอามาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปครับ
ค่ะนี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะก็สำหรับโครงการพาณิชย์ลดราคานะคะช่วยประชาชนเนี่ยก็จะนำสินค้าราคาถูกมาจำหน่ายให้ประชาชนทุกวันศุกร์นะคะบริเวณตลาดประชารัฐนะคะหน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกนะคะตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาจนกว่าสินค้าจะหมดนะคะซึ่งบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นนะคะก็จะมีประชาชนชาวพิษณุโลกจำนวนมากนะคะมาต่อคิวเพื่อที่จะซื้อสินค้านะคะเนื่องจากราคาจำหน่ายเนี่ยต่ำกว่าท้องตลาดเป็นจำนวนมากนั่นเองค่ะ
โอ้ได้รับความสนใจอย่างดีจากพี่น้องประชาชนนะเพราะถือว่าราคาถูกกว่าท้องตลาดจริงๆ
ค่ะ อา
แล้วก็คือถ้าไปซื้อที่อื่นอ่ะแพงกว่านี้แน่นอนอ่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไม่เฉพาะพี่น้องประชาชนเท่านั้นนะเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยที่อยู่แถวๆศาลากลางเนี่ยก็มาช่วยกันอุดหนุน
อา ค่ะ ถูกต้องค่ะ นี่พาณิชย์ก็ลงมาดูนะคะ แล้วก็ทำเป็นโครงการเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั่นเองค่ะ